ตื่นเช้ามานะครับ มาดูดอกชมจันทร์นะครับ แล้วก็นี่มันใกล้บานแล้วทุกคน ดูสิมันใกล้บานแล้ว เนี่ยเริ่มกลีบเริ่มปรีออกมาแล้วเนี่ย มีมดมาจองแล้วเนี่ย <laughs> มดน่าจะเข้ามากินเกสรนะ เนี่ย เมื่อกี้เดินเล่นแป๊บเดียวอ่ะ แล้วกลับมาอีกทีพอตะวันเริ่มตกดินนะครับ มันก็เริ่มบานแล้วแต่ว่าอันนี้ไปได้ต้นนี้มา วันนี้ได้ต้นนี้มาต้นนึง ดอกมันก็สวยดีนะครับจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยว <laughs> พอดีไปขอยากันราที่บ้านที่เขาขายต้นไม้นะ แล้วก็เขาไม่มีขายเขาก็เลยแบ่งมาก็เลย เกรงใจเขาก็เลยโดยการที่แบบว่าตอบแทนโดยการซื้อต้นไม้มาละกันหนึ่งต้นนะครับ ได้ต้นนี้มาจำชื่อไม่ได้จริงๆเขาเอาป้ายออก เดี๋ยวค่อยหาชื่อหาไม่ยากหรอกต้นนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวพาไปดูดอกชมจันทร์มันบานแล้ว ซึ่งดอกมันใหญ่มาก ดอกเท่าฝ่ามืออ่ะคิดดูดิสวยมากเลยอ่ะอืม ดอกโคตรใหญ่เลย <laughs> ฮะเมื่อวานใช่ไหมครับ ที่ถ่ายตอนกลางคืนมัน มันไอ้นี่ มันยังเลื้อยมาถึงตรงนี้ แต่วันนี้มันอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเนี่ยขยับมานิดนึงหยิบมาคืบนึงไม่ถึงฟุตนะวันนี้ได้ฟุตได้ประมาณคืบนึง มันก็เลื้อยเร็วมาก อ่ะเดี๋ยวรอวันอื่นมันน่าจะบานพร้อมๆกันเยอะๆนะ เนี่ยดอกมันก็เริ่มมี เนี่ยมันก็เริ่มมีตุ่มดอก ตุ่มดอก ตุ่มดอกเนี่ย มันน่าจะติดเยอะ แต่อันนี้มันเป็นดอกแรกเลย ก็ว่าเก็บไว้ให้บานนะครับ อันนี้ก็ถามว่ากินได้ไหมมันก็กินได้แหละ แต่มันจะไม่อร่อยเท่าดอกตูมนะ ก็เดี๋ยวรอให้มันเป็นดอกตูมอันอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยเด็ดกิน อันนี้ก็เอาไว้ให้ดูสวยๆนะครับ จะเอามาทำคลิปนี่แหละก็เลยให้ดู นี่มันใหญ่มากใหญ่จริงๆ ลักษณะมันคล้ายๆดอกผักบุ้งสีขาวนะครับ แต่มันโคตรใหญ่เลย โอเคเนาะ ก็รู้แล้วว่าดอกชมจันทร์เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ สามารถรับประทานได้มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มากๆเลย เวลาจะกินนะ เราต้องเอาเกสรออกนะครับ ไม่งั้นมันจะขมนะครับ เดี๋ยวจะตัดกิ่งกุหลาบนะครับ เพราะว่าเขาบานเสร็จแล้ว นี่ ต้องตัดออกเพื่อรักษาตัวต้นเขาไว้นะครับ เฮ้ย ตั๊กแตนมันชอบมากิน นี่ นี่ ต้องตัดออกเพื่อรักษาตัวต้นเขาไว้นะครับ ไม่งั้นต้นเขาจะตายนะ ตายไปหลายต้นแล้วเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูแลเลย ปล่อยมันให้เป็นดอกแล้วก็ มันก็ยุบไป เวลาเขาเหี่ยวก็ต้องตัดนะครับ อันนี้ก็ตัด เรียบร้อย มีตรงอื่น อันนี้ก็ต้องตัด โอ้เยอะมากไม่ได้ตัด เนี่ยมันตายไปสองต้น เพราะว่าไม่ได้ตัด ไม่ได้แต่งเขาอะนะ ต้องดูแลเขานิดนึง เลี้ยงกุหลาบ โอเค นี่ให้ดูดอกนี้นะครับ สวย สีสวยเนาะ หอมมากทุกคน คือกลิ่นแบบโชยมาเลยหอมมาก อันนี้ต้นนี้ดอกสีม่วง หืม หอม ฟุ้งมามากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก มีอีก อืม อืม มีความสุขนะครับ ได้อยู่กับต้นไม้ วันนี้ก็จะอยู่กับงาน เปลี่ยนกระถางเอากระถางเก่ามารียูสใช้ใหม่ แล้วก็มีแยกพอร์ตพวกไม้กระบองเพชรต่างๆ เนี่ยครับ อันนี้ก็เพิ่งแยกพอร์ตออกมา นี่ก็แช่น้ำไว้ให้ดินเขาอ่อนแล้วเดี๋ยวจับแยกนะครับ นี่ มันจะดึงง่ายหน่อย นี่รากเขาจะได้ไม่เสีย อย่างเงี้ยครับ แช่น้ำไว้แป๊บหนึ่ง พวกนี้ก็ไม้โทรมๆ เดี๋ยวจะเอามารื้อแล้วก็ฟื้น นี่ดอกกำลังมาเลย นี่นี่นี่ <laughs> พวกนี้ก็เพิ่งฟื้น ด้านล่างก็มีนะครับ ด้านล่าง เตรียม จัดการต่างๆ นู่น นู่นรอย้ายไปโรงเรือน ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามหญ้า อันนี้ต้นพวงครามโตแล้วนะ มีกิ่งใหม่ออกมาด้วย นี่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 รอเขาเป็นดอก เดี๋ยวถ่ายให้ดูเยอะๆเลย นี่ทำราวตากผ้าไว้ให้ต้นไม้ขึ้นเลยนะเนี่ย <laughs>